tf2 Insight Spy คือพ่อของ Scout จุดเริ่มต้นคือปี 2009 การมาของ Meet the Spy เปิดเผยว่า Spy แอบแซบกับแม่ของ Scout ตอนนั้นทุกคนเลยสงสัยว่า Spy อาจจะเป็นพ่อของ Scout ในตอนนั้นก็มีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อในทฤษฎีนี้ ในปี 2014 มี comic ชื่อว่า Blood Money และทิ้งคำใบ้ไว้ด้วย Spy ที่กำลังถือหนังสือวิธีการเอาชนะ DNA test แต่ในตอนนั้นมันดูเป็นแค่มุกตลก แต่ข้อมูลนี้ดันไปเชื่อมกับการ Battle Update ในปี 2015 จะมี voice line ของ Miss Pauling ที่พูดกับ Spy ว่า
เฮ้ยสปายฉันพอลลิงฉันจัดการเรื่องตรวจ DNA ให้แล้ว คุณติดหนี้ฉัน แล้วฉันก็มาทวงหนี้แล้ว จัดการเรื่องนี้ซะ
ซึ่งนี่ถือเป็นหลักฐานสำคัญว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องตลก และใน comic ด้วยความที่ว่าสเกลไม่รู้ว่าพ่อของเขาคือใครกันแน่ เขาจึงมโนและเชื่อสุดใจว่าทอมโจนคือพ่อของเขา ไอหมอนี่มันถึงขั้นเอาเงินไปซื้อของทอมโจนเพื่อเก็งกำไรอ่ะ และใน Expiration Date ช่วงที่สเกลฝึกจีบสาวกับสปาย สเกลก็ได้มีการเต้นท่า The Carlton ซึ่งเป็นท่าที่ทอมโจนตัวจริงใช้ใน MV It's Not Unusual ซึ่งออกมาเป็น taunt ในเกมด้วย คิดดูแล้วกันว่าสเกลมันคลั่งขนาดไหน ในปี 2017 เรื่องราวก็ได้ถูกเฉลยใน comic สปายก็ได้เจอกับสเกลที่กำลังจะสิ้นลม สปายถึงกับต้องขอเวลาทำใจ และพยายามที่จะบอกความจริงกับสเกลแต่สปายก็ไม่กล้าบอกตรงๆ ก็เลยปลอมตัวเป็นทอมโจนซะเลย ผมรู้ว่าคุณต้องมา ทอมโจน สเกลรู้จักเพลงฮิตของฉันไหม Sex Bomb นะ ผมก็เป็นคนปกติที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะ จะไม่รู้ได้ไง ดูนี่หน่อยสิ มันคือรอยสัก Sex Bomb ใช่นั่นแหละ แถมสะกดผิดด้วย ใช่นั่นแหละ เดี๋ยวนะ จริงเหรอ สเกล27 ปีที่แล้ว ฉันทิ้ง Sex Bomb ไว้ให้แม่ของนาย ตอนนั้นฉันยังเด็กแล้วฉันก็เลยวิ่งหนีจากระเบิดนั่นมา ในตอนนี้ผลลัพธ์ของ Sex Bomb นั่นตามทันฉันแล้ว แล้วฉันก็เริ่มคิดว่าการเปรียบเปยมันเริ่มจะหยาบคายไปหน่อย ดังนั้นถ้านายไม่ว่าอะไร ฉันขอเลิกเปรียบเปรยเรื่อง Sex Bomb ตอนนี้เลยได้ไหม ได้เลย ขอบใจนะ นายแข็งแกร่งกว่าที่ฉันเคยรู้ เจเรมี่ ฉันภูมิใจในตัวนายเสมอมา เจ้าลูกชาย นี่แม่ง โคตรเจ๋งเลย แล้วสเกลก็ตายแล้วก็ไปโผล่บนสวรรค์ ขนาดว่าขึ้นไปเจอพระเจ้ายังโม้ว่าพ่อของเขาคือทอมโจน พระเจ้าถึงกับ ทอมโจนเหรอ แต่พ่อของเจ้าไม่ใช่ โอ้ใช่แล้ว ทอมโจนคือพ่อของเจ้า แล้วทอมโจนที่เพิ่งทิ้ง Sex Bomb ไปในห้องอบไอน้ำก็เดินมา แล้วพระเจ้าก็ถึงกับหักคอทอมโจนเพื่อปกปิดความลับให้สปาย เสียงอะไรนะครับ เรากำลังทำป๊อปคอร์นและก็เพราะว่าสเกลยังซิงอยู่ พระเจ้าก็เลยส่งสเกลกลับโลก พอฟื้นขึ้นมาสปายถึงกับสบถว่านี่มึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆ ในท้ายที่สุดสเกลก็มีลูกเยอะแยะเลย เชื้อแรงกว่าพ่อมันอีก